สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยิ้มจะมาทำกุ้งจ่อมค่ะ นี่เลยนะคะ เป็น เป็นกุ้งที่คุณยิ้ม ล้างทำความสะอาดแล้ว แล้วก็ แช่น้ำปลาไว้ค่ะ นี่นะคะ ที่เห็นนี่คือแช่น้ำปลานะคะ เราแช่ไว้หนึ่ง หนึ่งสัปดาห์พอดีค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเรามาทำกุ้งจ่อมกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราเทใส่ถาดนะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ต้องจับด้านนี้ ได้เยอะเลย เห็นกระปุกแค่นี้เทออกมาเต็มถาดเลยนะคะ วิธีการไม่ง่ายง่ายๆค่ะ แค่ เติมข้าวคั่วลงไปค่ะ ก็เป็นกุ้งจ่อมได้เลยค่ะ เพราะว่าเราแช่น้ำปลาไว้แล้ว ไม่ต้องใส่เยอะนะคะข้าวคั่ว เดี๋ยวเวลาเขาเป็นแล้วเขาจะขึ้นอืดข้าวคั่วค่ะ เอาแค่พอหอมนะคะ เราใส่ไปสองช้อนโต๊ะค่ะ ตัวกุ้งของเราครึ่งกิโลกรัมค่ะ เดี๋ยวเราลองใส่ไปสองช้อนโต๊ะก่อนค่ะ ถ้าใครจะใส่ผงนัวใส่ได้เลยตอนนี้นะคะ หอมเลย เป็นกุ้งจ่อมแล้วค่ะ เดี๋ยวทิ้ง ทิ้งไว้ประมาณ สามสี่ วันค่ะ เขาก็จะออกเป็นตัวสีส้มๆ เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวดูหน้าตาก่อนว่าข้าวคั่วสองช้อนโต๊ะมันใช้ได้ไหม วันนี้ไม่มีผงนัวนะคะ ขออภัย กิ่งไม้ ไม่มีผงนัวก็ไม่ใส่ค่ะ เราไปใส่ตอนที่เราจะทานก็ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา สองช้อนโต๊ะได้ค่ะ ใช้แค่นี้พอค่ะ กุ้ง กุ้งฝอยครึ่งกิโลกรัมติดปลามาด้วยช่าง ไม่เป็นไร ใส่ลงไปด้วยกันเลยค่ะ กุ้งฝอยครึ่งกิโลกรัมกับ น้ำปลา น้ำปลานะคะ เราใส่พอทุ่มท่วม ทุ่มท่วมตัวกุ้งนะคะ อย่างที่เห็นตอนแรก แล้วก็ข้าวคั่วค่ะ สองช้อนโต๊ะ ถ้าใครชอบ ชอบให้มีน้ำก็ใส่น้ำปลาเพิ่มได้ค่ะ แต่คุณยิ้มว่าจะใส่แค่นี้พอ พอท่วมตัวกุ้งนะคะ เพราะว่าเคยทำแล้ว เสร็จแล้ว เราเก็บไว้นานๆเนาะ ตัวกุ้งก็ผอม เพราะว่าน้ำจากตัวกุ้งอะออกมา ออกมาเป็นน้ำเหลวๆอย่างเงี้ย แล้วก็ พอเรา เราทานกุ้งหมด ก็จะเหลือแค่น้ำ น้ำของกุ้งจ่อมนะคะ เสียดาย แต่ว่าน้ำกุ้งจ่อมเก่าๆเราสามารถมาเทหมักใส่กุ้ง กุ้งที่เราจะทำกุ้งจ่อมได้เลยนะคะ ไม่ต้องเริ่มใหม่ ก็คือเอาน้ำเก่ามาเทใส่ตัวกุ้งได้เลย ก็เป็นกุ้งจ่อมได้อีกค่ะ แต่วันนี้ขอทำแบบเริ่มใหม่เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเก็บลงภาชนะกัน นี่นะคะ เราจะใส่กล่องตัวนี้ ขั้นตอนการใส่กล่องก็ต้องพิถีพิถันนิดนึงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมีแมลงวันมารบกวน เหมือนเดิมค่ะ เราทำเสร็จแล้วก็ไปล้างขอบ ขอบภาชนะค่ะ เช็ดให้แห้ง ไม่ให้มีกลิ่นค่ะ ก็ไม่มีหนอนละ ไม่มีแมลงมารบกวน ปกติคุณ คุณยิ้มทำแบบนี้นะคะ ไม่เคยมีแมลงมารบกวนเลย แล้วก็ไม่เคยมีหนอนด้วย อันนี้เรื่องจริงไม่ได้โม้ ใครใส่ผงนัวได้นะคะ ขั้นตอนนี้ แต่วันนี้คุณยิ้มไม่ได้ใส่ค่ะ ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวเทเลย เหลือนิดเดียว อายะ หกนิดหน่อยเสียใจ ไม่ได้ระวัง เพราะว่า ถาดเรากว้างกว่าปากภาชนะ ที่มาเก็บกุ้งจ่อมนะคะ ไม่เป็นไรค่ะ สองตัวเล็กน้อยจิ๊บจิ๊บอ่า เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วตรงขอบภาชนะนะคะ เราก็จะเช็ด เช็ดให้แห้งก่อนปิดแล้วเก็บไว้ค่ะด้านในไม่เป็นไรค่ะ ปล่อยเขาไว้อย่างนั้นแหละ เรียบร้อยค่ะ กุ้งจ่อมของเราง่ายๆ ลองทำดูนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณสามวัน เรามาแอบดูกุ้งจ่อมกันค่ะ
ได้เวลานัดแล้วนะคะ สามวันพอดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดู กุ้งจ่อมที่เราทำไว้กันค่ะ เรามาดูพร้อมๆกันนะคะ เริ่มเป็นสีส้มแล้วก็นัวๆขึ้นค่ะ น้ำเข้มข้นแล้วก็กลิ่นหอมเป็นกุ้งจ่อมแล้วค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตัก ตักใส่ถ้วยให้ทุกคนดูนะคะ กลิ่นหอมมากเลยค่ะ พอเปิดกระปุกนี่ คิดถึงข้าวเหนียวร้อนๆเลยค่ะ หอมมากเลยค่ะ อากาศเย็นๆแบบนี้นะคะ ปูเสื่อนั่งทานข้าวหน้าบ้าน กระติบข้าวเหนียววางข้างๆค่ะ กุ้งจ่อมของเราไปวางอยู่ข้างหน้านะคะ หืม บรรยากาศ วันนี้อากาศเย็นนะคะ นี่คือหน้าตากุ้งจ่อมของเราค่ะ ทำง่ายๆเองนะคะ สูตรพื้นฐานก็คือ กุ้งจ่อม น้ำปลา ข้าวคั่ว แค่นั้นเองค่ะ แล้วถ้าใครต้องการรสชาติที่มันอร่อยมากยิ่งขึ้น นัวๆมากยิ่งขึ้นก็คือสามารถใส่ผงนัวได้ หรือใส่ชูรสได้ค่ะ ใส่ตอนที่เราพร้อมรับประทานก็ได้ค่ะ เนี่ยค่ะ ช่วงเนี้ยใส่ได้ แต่อันนี้เราว่าเราอร่อยแล้วค่ะ ไม่ใส่อะไรเลย เสร็จสรรพเรียบร้อยพร้อมรับประทานนะคะ สำหรับกุ้งจ่อมวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ